มานะ
คุณนา
บ่ถ้าบ่อันนั้นปรุงใหม่
พี่นาที
อ่ามันไม่ได้ครบรสนะผมไม่ได้ปรุง
ชิมก่อนนะครับผม อะไร
จางบ่
ต้มไก่
น้ำปลา
น้ำปลาเห็นไหมมันจืด
น้ำปลา
เอาอันนั้นใส่เลย
เพราะว่าผมไม่ได้ใส่น้ำปลา
เอาเกลือเอา
เกลือเกลือ
ถ้ายกขึ้นไป
แต่
เออ
อมก่อนให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเอาลงมา
กินทั้งดีแหละ
เนาะ
เอาเถอะ
อืม
บีไก่กับบีวัวก็น่าจะ
นะ
แล้วใคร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 ทำไมไม่เอาไม่เอาดีออกเนี่ย
น่าจะอร่อยเหมือนกันนะยายนะ
อ่ามีทัพปูเขาเป็นคนทำเนาะ
อ่า
อ๋อขอบคุณ
อ่า
เออนี่
ไอ้นะพูลืม
ค่ะป้า
ยายลองนี่
เอาดี
ลอง
น้ำใจ
ออกอะ
โอ้โห
ครับยายลองนี่ให้
ลืมเอาดีออก
น้ำใจนะครับ
ยาชิเป็นไง
โอ้ตอนนี้กินไม่ได้ละ
อ่า
เดี๋ยว แม่กินนี่เอาตรงนี้ไป
ฮะ อ้าวโห
อ๋อโอ้มันจางจริงๆแมงทับพลู
มันจาง อือหือ
มันจางมันจาง
นาทีไม่ต้องกินหรอกตับมันอ่ะ
พี่แดงปรุงยังไงเนี่ย
ไม่กินได้แม่กินไปเลย
ก็ไม่ได้ชิมก็เขารีบไง จริงๆ มันต้องใช้เวลาอีก แล้วค่อยๆปรุงทีหลัง
อืม
อืม
อีกทีหนึ่งจริงๆ รสชาติมันจะไม่เป็นแบบนี้
เอาใส่แล้วบ่
ใคร
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เออ
แล้วรสชาติมันอื้อหือ
อื้อหือ
ใช่ไหม
อื้อหือ
แล้วถ้าเกิดแตะเต็ปากมึงเอ้ย
อืม อร่อย
ของแตกใส่ปากเป็นไง
อร่อยนะ
มัน
ก็ขม
อร่อย
อ๋อ
แต่เสียผักก็ขมเลยแหละ
อร่อย อร่อย
อืม
อร่อยเลยแหละ
ไก่บ้านมันก็อร่อยอยู่แล้วตามธรรมชาติของมันมันก็โอเคอยู่ประมาณหนึ่ง
ต้องเติมเติมเกลือ
อ่าอ่า
เติมแล้ว
เกลือนิดนึงแล้วก็
อ่า
มะขามมะขามเปียกหน่อยนึง
มะขามเปียกหมด
มะขามเปียก
เบิดแล้ว
ไอ้นี่มันไม่รู้ไปทำอะไรมะขามเปียกหมด
บ่ใส่เบิดบ่เมื่อกี้นี่
อ่ะ
คำเปียกใส่เบิดบ่
หมด
หมดแล้วใส่หมดแล้วเมื่อกี้
ถุงพลาสติกก็ใส่ไปด้วยเนาะ
ใส่
เออ
อ่าฮะ
พลาสติกด้วย
โอ้ย
หยอกไม่ได้ใส่
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหสดเป็นไงโอ้โห
อ่า
เป็นไง
อืม
หวานน้ำต้มกระโดดอื้อหือ
อืมเป็นไง ไม่ลองเป็นไง นี่ต้องเจอต้องเจอถึงมือแม่ลอง
โอ้โห ฮะ เหรอ
FC มึนหัวอีกแล้ว FC เมา
อ่า
เหรอ
อีกแล้ว เวียงไปเวียงมาแล้วเนี่ยกล้อง
อือหือ
อืมนี่ครับ FC ครับดูครับ นี่ครับสองสหาย
อือหือ
แมงทับพลูใส่เยอะไปวะ
ใส่
อืม
อะไร
อะไรก็
เกลือ
ก็
ใส่ไปพอประมาณ
ตามพี่นาทีไงพี่นาทีบอก
เดี๋ยวผม
อืม
บงให้ผมก็เป็นคอคิดแล้วเหมือนกันเด้
ใช่แต่ต้องปรุง มันจริงต้องมีพริกมีอะไรเข้าไปพริกแห้งคั่ว
ได้ ได้
มันจะเข้าหมด
FC ครับมาดูครับเดือดนะตี
เออ ผมว่าเอาเอาโต๊ะมานั่งล้อมกันตรงนี้แหละชิมกันอยู่ในหม้อนี่นะ
อืม อืม
ชิมคาหม้อเลยฮะ
อืม
เดี๋ยว
กินทีกินทีละกินทีละอันนี้เนาะ
โอเคแล้วนาที
อ่าเป็นไง
ฮะ โอเคยัง
โอเคแล้ว
โอเค
แต่เอามากิน
ชิกะแลกแล้ว
แล้วเหรอ
เล่นก่อน
โอเคชิกะแลกแล้ว
โอ้โอ้ยายยายระวังมันมันลาด
เฮ้ย ขาดอันนี้เปล่า
ฮะ
ขาดอะไร
ผงนัว
ผงนัว
ก็ใส่ไปแล้วนะแต่ว่าก็ประมาณหนึ่งมันมีหมดแหละ
เออ
อันเนี้ย
อ้าว
หืม
ยายบอกให้สั่งให้พอ
นาทีบอกว่าไม่ไม่ขาดผงนัว
ถ้าผงนัว
ก็ใส่ไปสิ
อ่า
ลืมใส่ผงชูรสใส่แต่รสดี
อันนั้นน่ะ
อืม
รสดีนะใส่ไปอีก
รสดีก็ใส่อยู่
เดี๋ยวเผ็ด
ใส่ นี่ไงรสดี
ใส่ทั้งสองอย่างเลยทั้งรสดีทั้งผงชูรสเลย
อ่า ไม่ไม่ไม่ในกระปุก ไม่กระปุก อ่า
มันขาดผงนัวกับน้ำกับเกลือ
อืม
อ๋อ
หยาบใช่ได้โคตรยามกะเท่าวะ
โคตรยาวโคตรยาว
เหรอ
แค่
ช้อนหนึ่งไปเลยคุณนาที
แค่กูจะบอไปอีกเล่มหนึ่งบ่
หนึ่งช้อน
เหรอ ก็ไม่เป็นไรยาย
นั่นละพอแล้ว
ตาถาชอบ
นัวแน่นอน
เออ
นัว
ทีนี้
อืม
นี่นัวแน่นอน
อืม
แล้วก็เกลือนิดนึง
ไม่นัวก็ใส่ทั้งถุงเลยนี่
นาทีไปลงคลิปน่ะเข้ามานี่โอเค
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ครับผม
โอเคเปื่อยพอดีอ่ะ
เหรอ